สวัสดีครับคุณนุ้ยครับ
อืม วันนี้ volume สามหมื่นเจ็ดพัน พี่นิพนธ์
อ่า volume น้อยนะฮะถ้าดูทางเทคนิคเนี่ยนะครับ
ถือ volume น้อย ค่ะ
ก็ volume น้อยนะฮะ
อือฮึ
volume น้อยก็เป็นสัญญาณที่ที่ดีนะฮะ
ที่ดีนะคะ
เป็นสัญญาณที่ดีหมายถึงว่าจะออกข้างนะฮะแต่สังเกตดูดีๆตลาดจะขายวันละตัวนะ
อือฮึ อ๋อ <chuckles> ค่ะ
วันนี้เป็นวันขายสผนะฮะ
สผ.
ใช่ก็ถ้าดูพฤติกรรมมาตลอดก็คงมีมีรายใหญ่นะฮะที่ที่ที่ขายหุ้นออกนะฮะ
ค่ะ อืม
ถ้าดูก็จะเป็นกลุ่มสถาบันนะฮะขายมาห้าวันแล้วนะครับ
ค่ะ
ขายวันละตัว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 สองตัวอะไรจำนวนเนี่ย
วันนี้ถึงคิว <chuckles>
นะครับสผเนี่ยจริงๆขายไม่ใช่มาแปดสิบแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
ตอนนี้เริ่มวนมาขายสผใหม่นะฮะ
ค่ะ
ก็คงเป็นกลุ่มที่เล่นเล่นหุ้นซื้อหุ้นมาตั้งแต่ข้างล่างแล้วเขาเขาพอแล้วเขาออกแล้วนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ปัจจัยจะดีหรือไม่ดีไงเขาไม่สนแล้วเพราะเขาคิดว่ามันเต็ม value เต็มมูลค่านะฮะ
อืมค่ะ
กลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มนักลงทุนนะครับเพราะเวลาขายก็จะขายเราเห็นขาย K-Bank ขายสผขายเอ
อืม
โอ ที นะฮะ
ค่ะ
ขายตัวที่ลีดมาเนี่ยเขาก็จะเขาก็จะออกนะฮะถ้าผมดูก็จะเป็นสถาบันนะ
อือฮึ สถาบันใช่ไหมคะ
ใช่สถาบันนี่มันอาจจะไม่ใช่กองทุนรวมอาจเป็นพอร์ตพอร์ตของธนาคารหรือเป็นอะไรก็ได้นะฮะเป็น
แล้วเขาจะอือฮึ ค่ะ
ได้ไปหมดเลยนะฮะ
อือฮึ
แล้วก็เป็นฝรั่งกลุ่มหนึ่งด้วยนะครับ
อืม
ฝรั่งนี่จะคิดว่าคนเดียวนะครับฝรั่งอาจจะมีมีสามกลุ่มจากอเมริกาจากยุโรปจากสิงคโปร์นะฮะ
ค่ะ
ก็มีกลุ่มหนึ่งออกแล้วนะฮะกลุ่มนี้น่าเป็นกลุ่มที่ซื้อมาจากข้างล่างนะฮะ
อืม
ก็จะออกละ
แล้ว แล้วเขาจะวนมาปตทไหมพี่
คือนักลงทุนอ่ะ
<chuckles>
ปตทเนี่ยมันเป็น prop trade นะฮะ
ค่ะ
นะครับปตทอยู่อยู่ที่ในส่วนใหญ่ในพอร์ต
อืม
prop trade นะฮะ
ป๊อปเทรดนะคะ
ใช่
อือฮึ
สผเนี่ยเป็นเป็นพวกเป็นพวกทั่วๆไปเล่นอยู่นะฮะวันนี้ก็จะเป็นสผที่โดนโดนขายเยอะเพราะฉะนั้นในภาพเซ็ตเนี่ยมันก็เป็น
<chuckles> ค่ะ
ถ้ามันลงแล้วมันมี volume เนี่ยอันนี้มันโอเควันนี้เราต้องเราต้องบอกว่าในแง่ของจิตวิทยานะฮะ
อือฮึ ค่ะ
ในแง่จิตวิทยาเนี่ยไม่ได้เสียเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ลบเยอะจนทำให้คนกลัว
อืม
แล้ว volume น้อยแบบนี้ก็ถือว่าไม่ได้ทดสอบอะไรนะเซ็ตก็เหมือนกับว่าพยายามยืนอยู่เหนือเส้นสิบวันสองร้อยวันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เลยเลยรอว่าจะมีคนมาซื้อนะครับ
อืม
คราวนี้เราก็จะเห็นว่าเอ้ปัจจัยต่างประเทศเนี่ยมันก็ดีทุกวันนะ
ค่ะ
ในอย่างอย่างดาวโจนส์นะครับ
อืม
ก็ขึ้นทำนิวไฮเมื่อคืนก็ขึ้นเยอะใช่ไหมครับ
ค่ะ
คนก็ช้ามาก็นึกว่าเอ้ยมันก็คงของเราก็คงจะขึ้นตามนะฮะ
อืม
นะครับดาวโจนส์ขึ้นมาจากวันนี้เป็นวันที่ห้าติดต่อเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ขึ้นน้อยนะขึ้นเยอะด้วยนะครับหลายหลายคนคาดว่าดาวโจนส์จะขึ้นมา
อืม
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นี่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย นะฮะ
ค่ะ
แปดสิบเอ็ดก็เกิดเกือบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะฮะแล้วก็แนวต้านก็อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบแถวนั้นนะฮะ
อื ม
แล้วก็ ดาวโจนส์นั้นขึ้นที่หลังเราเราขึ้นมาก่อนนะฮะ เราเริ่มขึ้นก่อนเลยนะฮะเราเริ่มขึ้นก่อนดาวโจนส์เริ่มขึ้นเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
เดือนสองนะครับ หลังเราประมาณสัก อ่าหนึ่งเดือน
อืม
เราขึ้นวันที่สิบเอ็ดเดือนหนึ่งดาวโจนส์ขึ้นขึ้นเนี่ย วันที่สิบเอ็ดเดือนสองนะฮะเรื่องภาพดูเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าที่เราเล่นกันมาโดยตลอดเราใช้ sentiment ของของต่างประเทศถูกไหมครับ
ค่ะ
คือเราขึ้นตามดาวโจนส์ไปนะฮะ
ขึ้นตามดาวโจนส์อืม
ท่อนแรกเราขึ้นมาก่อนดาวโจนส์ยังไม่ขึ้นแต่ดาวโจนส์ก็ไม่ได้ลงแรงนะฮะ
ค่ะ
แล้วท่อนสองเนี่ยก็คือพอดาวโจนส์ขึ้นเราก็ขึ้นตามมาเรื่อยๆนะฮะ
อืม
คราวนี้เราก็ต้องดูว่าดาวโจนส์ไม่ยังไม่ลงของเรามันก็ยังไม่ลงนะฮะ
ค่ะ
แต่มันก็จะไม่ขึ้นเพราะมันขึ้นมาก่อนเขาเพราะฉะนั้นก็โดยโดืยหลักของคนที่เขาเขาหลีดตลาดมาเขาก็จะขายก่อนถูกไหมครับ
อ ม ค่ะ
แต่คนที่เพิ่งมาเข้าตลาดทีหลังก็ยังมองเฮ้ยดาวโจนส์ขึ้นอยู่แต่เราก็ชะเง้อมาสามวันแล้วนะฮะ
อ๋อ
เช้าเปิดมาบวกใช่ไหมครับ
ค่ะพี่
พอเย็นปิดลงเช้าเปิดมาบวกเย็นปิดลงคือไม่เคยขึ้นไปยืนข้างบนได้เลยนะฮะ
ค่ะ
ลักษณะว่าเช้าดึงแล้วก็ขายของแต่เวลาขายเขาจะขายทีละตัวนะครับ
อืม
อันนี้ระวังต้องระวังนะฮะ
ต้องร
ถ้าถ้าเป็นพวกของเอ่อที่เรียกว่าสาย สายอาร์ตนะฮะ สายอาร์ตที่ลากเส้นก็คือมันบอกว่ามันหลุดขาขาขึ้นแล้วแล้วมันกำลังออกข้างไปขา sideway
สายอาร์ต <chuckles>
ใช่อันนี้สายอาร์ต
ค่ะ
ส่วนสายสายสายวิทย์นี่ก็คือยังไม่หลุดอ่ะ นะยังไม่หลุดหนึ่งหนึ่งสามอ่าหนึ่งสามเจ็ดแปดหนึ่งสามเจ็ดเก้านะฮะเพราะฉะนั้นสายวิทย์ก็ก็ยังไม่ขายคนก็ยังไม่ขายยังมีความหวังอยู่
ค่ะ ค่ะ
ว่าว่าจะขึ้นต่อนะฮะ
<chuckles>
ทำนองเนี้ยส่วนคนที่มีหุ้นอยู่ก็
อืม
ไม่รู้จะขายยังไงเพื่อนสองคนขายไปแล้วนะฮะ สถาบันขายไปหมดแล้วฝรั่งก็ขายไปสักห้าพันล้านแล้วก็เหลืออีกคนที่ซื้อขึ้นมานำตลอดคือ prop trade ใช่ไหม ครับ
Prop Trade ค่ะ
แต่มันผมเชื่อว่า prop trade ไม่มีเงินมากมายที่จะดันขึ้นขึ้นไปอีกแล้วล่ะนะฮะ
อ
เขาคืงไม่มีความจำเป็นต้องดันอีกแล้วนะฮะ
ม ค่ะ
นะครับแต่
ก็จะเห็นตลาดในลักษณะนี้
ตลาดก็จะซึมไปถึงสิ้นเดือนแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวต้นเดือนก็มาจัดการว่าจะเอาไงนะฮะ
อืม ค่ะ อือฮึ
จะขึ้นหรือจะลงนะครับคือถ้าขึ้นเนี่ยลักษณะแบบนี้นะวันจันทร์ต้องขึ้นนะฮะ
ค่ะ วันจันทร์
ขึ้นไม่ใช่หมายถึงว่าเช้าเปิดโดดนะ
ค่ะ
คือก็อยู่เงี้ยแล้วก็เช้าก็ไม่รู้ใครจะเป็นไงก็ไม่รู้ว่าดาวจงดาวโจนใครเป็นไงไม่รู้ว่าเช้าก็เปิดมาอ่ะหนึ่งสามแปดสี่ขึ้นไปอ่ะปิดหนึ่งสามเก้าสี่วันต่อไป
อืม ค่ะ อือฮึ
พันสี่ร้อยสี่ก็ต้องเริ่มขึ้นไปเลยนะฮะ
อืม
อ่าหรือว่าเช้าไม่ขึ้นยืนอยู่บ่ายขึ้นนะฮะอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
หุ้นก็ต้องทยอยขึ้นไปไป ไปทั้งแผงในตัวของ ของ Big Cap นะฮะ
อือฮึ
มันไม่ใช่ว่าเอ้ยขึ้นแต่มันมีบางตัวลงอะไรเงี้ย
ค่ะ
นี่ก็ก็มันก็ลำบากนะมันก็ มันก็จูงใจไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ
อืม ค่ะพี่ เห็นเห็น
เหมือนเหมือนเหมือนว่าหุ้นมันเต็มมูลค่าผมลักษณะนั้น
อ๋อ
นะฮะแต่เก็งกำไรเนี่ยมันก็ยังยังอยู่ได้นะฮะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ประกอบกับหุ้นอื่นน่ะหุ้นเล็กอะไรมันมันไม่มาเลยนะฮะ
เห็น อือฮึ อืม
ตลาดมันก็จะเลยดูแบบเงียบๆไปนะฮะแต่ตอนท้ายๆก็มาทำปิดตลาดให้เซ็ตยืนยืนได้นะฮะแต่สิ่งที่เราเราไม่ได้เลยเห็นว่า
ค่ะ ยืนได้
indicator ลงตลอดเลยนะฮะ
ค่ะ
หุ้นหลายๆตัวอย่างปตท.สผ.เนี่ยนะครับอาร์
อือฮึ
เอส ไอ ก็หลุดห้าสิบไปแล้ว
ค่ะ
วันนี้จอหลุดจอหลุดห้าสิบนะครับมีหลายๆตัวที่ลงมาก่อนนะครับ
ทัสโก้ล่ะพี่นิพนธ์
กลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็นั่นเป็นขาลงอยู่แล้วนะฮะ
อืม
อย่างอย่างเคแบงก์เนี่ยนะถามว่าทำไมไม่ลงเคแบงก์วันจันทร์ก็ขึ้นต่อได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าถ้าตลาดยังไม่ลงเคแบงก์ลงมาแล้ววันนี้เป็นเป็น doji นะฮะ
อือฮึ
แล้ว volume หายวันนี้เคแบงก์ก็ปิดตรงนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามก็ขึ้นไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกได้นะ เพราะฉะนั้นเซ็ตมันก็จะไม่ลงเห็นไหมฮะมันสลับไปสลับมานะครับ
เคแบงก์ ค่ะ อืม
ก็เป็นอยู่แบบเนี้ย
อืม
แต่มันเป็นการ rebound แล้วเพื่อที่จะลงอย่าง เคแบงก์เราต้องบอกว่าหลุดไปแล้วนะ
เคแบงก์ ค่ะ
หลุดขาขึ้นไปแล้วนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเป็นการเด้งไปอีกอย่างไหนว่าหลุดก็เวลามันลงนะ
<chuckles>
เวลาพูดมันลงแล้วก็คือมันลงนะ
ค่ะ
สรุปว่ามันลงไปแล้วนะฮะแล้วมันก็ rebound นะฮะ
อือฮึ
rebound เป็นหนึ่งเจ็ดหกเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกมัน rebound มันไม่ขึ้นไปทำ new high นะฮะ
อืม
พูดเวลามันเปลี่ยนเป็นขาลงแล้วนะครับ
ค่ะ
มันเพิ่งเริ่มลงอะนะครับแต่ถ้าจะให้เอาหลุดลงแน่ๆก็ร้อยหกสิบหลุดลงไปเลยนะถือว่าหลุดอันนั้นถือว่าลงแล้วนะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ตกลงจะเอายังไงนะฮะ
<chuckles>
คือที่เวลาพูดภาษาหุ้นแล้วคนบางทีก็ไม่เข้าใจนะ
ค่ะ
แต่บางทีก็ไม่เข้าใจว่าเราพูดเรื่องอะไร
อืม ก็มีเคแบงก์
นะครับ ใช่ใครจะเล่น rebound เนี่ยเป็นนักเก็งกำไรเนี่ยก็ซื้อ
อืม
เคแบงก์ ดีวันจันทร์ก็ขึ้นนะ
เคแบงก์ ค่ะ
เปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ยังไม่ลงอ่ะนะฮะ
อือฮึ
ลงไม่ได้อะหาทางลงไม่เจอก็เรียกไม่รู้แบบลงไปก็เจ็บตัวเองเนี่ย
<chuckles> ไปไหนไม่ได้
ปัจจัยลบเนี่ยถามว่าต่อจากนี้มีปัจจัยลบอะไร
ค่ะ
มันไม่มีใครประกาศอะไรอีกแล้วว่าถูกไหมฮะ
ค่ะ
ไม่มีข่าวมากวนใจไม่มีอะไร
อ่ะแล้วประเด็น ประเด็นแจ๊สล่ะคะพี่นิพนธ์เห็นเขาว่าต้องจับตา
แจ๊สมันก็เป็นเรื่องเรื่องของแจ๊สมันแค่ตัวเดียวนะฮะ
อืม
มันก็คงไม่ไปป่วนตลาดหรอกนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
ไม่ถึงไม่ถึงกับมีผลเนาะ
ผมคิดว่าเขาก็ต้องคิดวิธีวิธีที่สุดอะนะฮะ
อืม
นะครับบางแจ๊สมันก็ไม่ได้บอกอะไรนะฮะก็คงกลัวเรื่อง
ค่ะ
inside เหมือนกันมั้ง
<chuckles>
มันก็เลยยืนเฉยๆแล้วเดี๋ยวว่าจันทร์ก็ค่อยๆว่ากันนะฮะเรารู้พร้อมๆกันก็เล่นพร้อมๆกัน
ค่ะ
มากกว่านะฮะก็ต้องก็ต้องลุ้นเอา
<chuckles> ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าแจ๊สปิดสูงกว่าสามสี่แปดนะ
อืม
ก็ก็จะดูว่าน่าจะเป็นข่าวเรื่องดีสำหรับแจ๊ส
ค่ะ
คนก็จะไปตีความแบบเรื่องดีคืออะไรนะฮะ
อา
เรื่องดีคือจ่ายเงินได้เลยอันนั้นเรื่องไม่ดีนะ
อันนั้นไม่ดีเนาะ
อดีดีชั่วคราวนะฮะแต่ดีชั่วคราวแต่ถ้าไม่จ่ายเงินอันนี้อันนี้ดีปานกลางนะฮะ
ค่ะ อืม
นะครับก็เดี๋ยวเขาจะตามเดี๋ยวจ่ายค่าปรับอย่างนู้นอย่างนี้ก็เป็นเรื่องลบอีกใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเอาเอาตัวแจ๊สโมบายจ่ายเลยแจ๊สไม่เกี่ยวเลยอันนี้ดีระยะยาวนะฮะ
ค่ะ
มันต้องดูว่ามันดีไม่ดียังไงนะฮะ
<chuckles>
แต่ถ้าเอาแจ๊สเลยจ่ายเลยอันนี้ปั๊บเด้งขึ้นแล้วลงนะฮะ
ค่ะ
ลงตรงนี้หาหาหา bottom เราเองแล้วกันนะฮะ
อ
นะครับเพราะว่าไม่มีไม่มีอะไรที่
ืม
ควรจะควรจะยืดเยื้อนะฮะ มากกว่านะฮะ
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าในกระบวนการถ้าเขาจ่ายเงินนะ
ค่ะ
โดยที่เขายังหาหนังสือค้ำประกันไปได้เนี่ยแต่ถ้าเขาจ่ายเงินนะกสทชนะ
ค่ะ
เขาก็คงคงเงินไม่ใช่น้อยๆนะเจ็ดแปดพันล้านนะ
ใช่ค่ะพี่
แล้วก็หาหนังสือค้ำประกันไปได้นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่ต้อง confirm กันในระดับหนึ่งแล้วว่าว่า
อืม
ยังไงออกให้แต่ออกให้ไม่ทันติดในกระบวนการของต้องผ่านบงผ่านบอร์ดเงินมันต้องเจ็ดแปดหมื่นล้านการค้ำประกันใช่ไหมครับ
ค่ะ แต่ว่าแบงก์ก็ยังไม่ได้มีออกมานะคะว่าจะแบงก์ไหน
แบงก์ก็พูดไม่ได้หรอกฮะมันถือว่าเป็นความลับลูกค้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
พูดไปก็ถูกฟ้องนะครับพระราชบัญญัติธนาคารพาณิชย์เลยนะฮะ
ค่ะ อืม
พอเขาพูดไม่ได้คือแบงก์เนี่ยคือสิ่งสำคัญที่สุดของคนทำงานแบงก์ก็คือปากป้อยไม่ได้
ค่ะ <chuckles>
ความลับลูกค้าเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก
ค่ะ
ครับ
อืม ก็ตามต่อ
เออไม่ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ
ค่ะ แล้วหุ้น
ก็เราเราไม่รู้จะทำยังไงนะครับ
ค่ะ
เขาเขาพูดมันก็จะซึมแล้วมันก็จะเลือกเลือกหุ้นลงลงมามันก็จะมี rebound อะไรนะครับ
อืม ค่ะ
อ่าทำนองเนี้ย
รับเหมาน่าสนไหมคะพี่นิพนธ์
เอ๊ะรับเหมาเดี๋ยวผมพูดจะมานานมากนะฮะ
ค่ะ
พูดกันมาแบบประมาณชาติหนึ่งแล้วนะ
<chuckles> ใช่ถึงแล้ว
ใช่
<chuckles>
ก็ก็ไม่เห็นที่จะ ไม่เห็นที่จะแบบจบสักทีไงฮะ
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมก็เห็นพูดกันมาชาติหนึ่งจำได้ชาติหนึ่งแล้วประมาณชาติหนึ่ง
<chuckles>
ก็เห็น confirm กันโอเคดีอย่างงู้นดีอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
เออสุดท้ายก็เห็นไม่ก็ก็เห็นมันก็อยู่ตรงเนี้ยนะฮะ
อืม
ผมดูให้ก็ได้นะครับ
<chuckles> ได้ค่ะพี่
เดี๋ยวดูรับเหมานิดหนึ่งนะฮะ
<chuckles> รับเหมาเห็นว่า
อ่าก็เป็นเป็นหุ้นที่ laggard แล้วก็ขึ้นมานะฮะ
อา ค่ะ
ยังไม่ได้ คือถ้าหุ้นจะขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นกลุ่มเนี้ย
อือ อ๋อ
ขึ้นขึ้นมาเนี่ยคนอื่นเขาจบสามแล้วทำสี่แต่รับเหมาเนี่ยเพิ่งทำหนึ่ง
เพิ่งทำ หนึ่ง
หนึ่งแล้วทำสองอยู่
ค่ะ
นะครับ
เป็นตัวไหนเด่น ๆไหมคะ?
ถ้าเทียบกับเซตก็คือเซตประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก อันนี้ดู ไอ ที ดี ก่อนนะครับ
ไอที ดี ค่ะ
แล้วต่อไป ซี เค นะครับ
ค่ะ
pattern เดียวกันเลยนะครับ
อืม
คล้ายๆกันนะฮะก็เทียบเซตก็เหมือนเซตอยู่
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด เหมือนกัน
อือฮึ
เพราะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่มีอะไรนะครับหุ้นกลุ่มเนี้ยดูสเต็กอีกตัวหนึ่งนะฮะ
สเต็ก
ดูสเต็กตัวหนึ่งก็เหมือนกันนะจบหนึ่งทำสองเหมือนกัน นะครับสเต็กก็
ค่ะ
pattern ก็เหมือน ไอ ที ดี ดีกว่า ซี เค นิดนึงนะครับ
ค่ะ
อ่าต่อไป Unique นะฮะ
ยูนิคค่ะ
Unique Connection ก็ pattern เดียวกันนะฮะแต่ Unique เนี่ยก็คือ
อืม
pattern คล้ายๆกับ ซี เค นะฮะ
ค่ะ
จบหนึ่งเหมือนกันทำสองอยู่นะฮะ
อืม
หรือจะทำสามไหมนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยของกลุ่มรับเหมาเนี่ยถ้าในได้ดูในทางเทคนิคนะครับ
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าไอ้ที่มันลงไปที่โลตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ bottom มันเป็น bottom ชั่วคราว
ค่ะ
มันเหมือนกับเอตัวของถ้าเราวันหนึ่งเราเห็นหุ้นแคสโก้วิ่งขึ้นมาเห็นไหมฮะ
อือฮึ
เราวิ่งกลับลงไปแล้วเนี่ยมันมัน pattern เดียวกับกลุ่มรับเหมานะฮะ
ค่ะ อ
ซึ่งมันือาจจะสองแล้วมันก็จบเลย
ม ค่ะ
นะครับทำนองเนี้ย เหมือนกันเนี่ยมันก็
อ๋อ
มันมันไม่มันไม่ confirm นะครับว่าไอ้ตรงที่ลงไปวันนั้นเนี่ยมันเป็น bottom แต่ ไอที
อือฮึ
ดี เนี่ยมัน confirm นะครับ
ไอ ที ดี
ไอ้ยูนิคไม่ confirm นะครับ
ค่ะไอ ที confirm เนาะ
อ่าซี เค นี่ชัดเลยว่าไม่ confirm
ค่ะ
ไม่ confirm นะครับ สเต็กนะฮะ สเต็กก็เหมือนกันสเต็กลงไปก็ไม่
อือฮึ
confirm นะว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยเป็น bottom เป็น bottom ชั่วคราวนะฮะแสดงว่ามันยังอยู่ในขาใดขาหนึ่งของขาลง
ค่ะ อ๋อ
นะครับ ก็เวลาคนดูหุ้นเนี่ยผมว่านะเวลาเขาดูเนี่ยเขาจะไปจับที่ข่าวนะฮะ
สเต็ก ค่ะ
แต่เวลาเขาจับเทคนิคผมว่าเขาไม่ได้จับแบบระบบของเรานะฮะที่เราจะมีสอนเรื่องเรื่องระบบ
อ๋อ ค่ะพี่
แล้วเราจะรู้ว่าไอ้ตรงนี้มัน bottom ชั่วคราวเนี่ยมันควรจะเป็น rebound นะฮะ
อือฮึ
มันไม่ใช่ไม่ใช่จะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะฮะ
ค่ะ
หรือถ้าเราจะซื้อรับเหมาเนี่ยเราก็ต้องคิดว่ามันต้องเปลี่ยนเป็นขาขึ้นถูกไหม
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามันเป็นแค่ rebound ใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะพี่
เออเลยทำนองเนี้ยนะฮะ
อ๋อ
ก็ก็ พูดกันนะฮะพูดกันนะฮะ
ต้อง <chuckles>
ผมยืนยันว่ายังไงมันก็ไม่ได้เปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะฮะ
ยังนะ
มันลงไปเพื่อที่จะลงมาที่โลเดิมหรือต่ำกว่าเดิม
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ นะครับการเก็งกำไรเนี่ยก็ตามสบายที่ผมบอกนะ
<chuckles>
ใครจะมีใครจะมีวิธีการเล่นยังไงใช้เทคนิคแบบไหนเชิญเชิญตามสบายเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วแล้วก็เอาเอาเอาที่ทำมาให้ดูด้วยแล้วกันว่ากำไรหรือเปล่านะ
<chuckles> ดูกำไรด้วย
นะครับคือ
<chuckles>
ดูได้ว่ากำไรจริงหรือเปล่าแต่ถ้าระบบแบบเราเนี่ยมันกำไรแน่นอนนะครับ
ค่ะ
พอเรารู้ว่าพวกเนี้ยมันเป็นแค่ rebound ขึ้นมาเพราะนั้นพอมันเล่นมันหนึ่งจบมีสามบอกว่าปกติมันจะมีสามได้นะครับ
อือฮึ ค่ะ
ถ้าสามมันก็จะเป็น x นะฮะแล้วมันก็ลงไปทำ new low อยู่ดีนะฮะ
อื
เดี๋ยวมันจะมีหนึ่งแล้วสองแล้วลงเลยก็ได้นะ
ม
ซึ่งลักษณะของรับเหมาเนี่ยมันไม่ได้บอกว่ามันจะสองลงเลยเพราะนั้นมันอาจจะมีสาม
อาจมี สาม ด้วย
อ่ามีสามขึ้นไปเนี่ยพูดถึง
อืม ค่ะ
ไอ ที ดี ก็ตอนนี้เท่าไหร่นะฮะอาจจะแปดบาทห้าสิบอะไรเงี้ยทำนองเนี้ย
เดี๋ยวนะแปด ไอที ดี ตรงนี้ หก บาท
หกบาทก็อาจจะขึ้นไปเจ็ดบาทห้าสิบ เจ็ดบาทสามสิบอะไรเงี้ยเจ็ดบาทห้าสิบเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ทำนองนี้นะครับ
ค่ะ ได้
มีกลุ่มไหนอีกนะฮะ
หนูอยากรู้กลุ่มโรงพยาบาลอ่ะพี่นิพนธ์ขอนิดนึง <chuckles>
กลุ่มของโรงพยาบาลนะฮะ
ค่ะ
เป็น เป็นเป็นกลุ่มที่เป็นแนวโน้มขึ้น
ค่ะ
นะครับเป็นแนวโน้มขึ้นแล้วก็
แนวโน้มขึ้น
ยังในทั้งกลุ่มนะไม่ได้แสดงอาการของการเป็นหัวนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
เป็นการแสดงอาการว่ายังขึ้นต่อไปได้อยู่นะครับ
ค่ะ
ก็มาดูตัวแม่นะครับบี
ตัวแม่
ดี เอ็ม เอส นะครับ บี ดีเอ็ม
ค่ะ
เอส ก็ก็ไม่ได้แสดงอาการหัวนะ
ค่ะ
นะครับแต่ก็บอกว่าไม่ไปไหนหรอกนะผมผมเรียนนิดนึงในเวลาที่ภาพรวมเนี่ยนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ภาพรวมแล้วเนี่ยก็คือว่าทุกคนในตลาดขาดทุนหมดนะ
อืม
โดยส่วนใหญ่ขาดทุนหมดแต่ถ้า บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยนะครับก็คือไม่มีใครขาดทุนกับ บี ดี เอ็ม เอส ตั้งแต่ที่มันตั้งบริษัทมานะฮะ
โอ
ก็คง้มีคนที่เผยไปซื้อวันนั้นที่ยี่สิบสองบาทห้าสิบมันถือว่าราคาสูงสุดตั้งแต่มีมีบริษัทนี้มาเลยนะฮะ
ราคาสูง ค่ะ
ในความหมายของมันก็คือว่า คือถ้าคุณไม่ขาดทุนน่ะก็ถือว่าคุณกำไรแล้วถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
สมมติว่าคุณไปซื้อสผไว้ในวันที่ซื้อ บี ดี เอ็ม เอสที่ราคาสิบืบาทเนี่ย
อ ม
คุณก็ซื้อสผไว้ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบวันนี้คุณขาดทุนสผคือขาดทุน
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่คุณยังกำไร บี ดี เอ็ม เอส อยู่นะฮะเพราะนั้นมันอาจจะไม่ต้องขึ้นก็ได้ไงฮะ
อ๋อ มันไม่ ก็ไม่ได้มีผล
มันก็ถือว่าว่าคุณกำไรแล้วถูกไหมฮะคือคุณไม่ขาดทุนนะก็ถือว่าคุณได้แล้ว
ค่ะ <giggles>
อ่าทำนองนี้นะครับพอดีก็จะมีอีกรายการหนึ่งตรงนี้นะครับ
อ๋อได้ ๆ พี่นิพนธ์ เดี๋ยวขอ ทีเฟค นิดนึงค่ะ
ทีเฟกก็เป็นอ่าเป็น swing trade นะครับเด้ง short ย่อ
ค่ะ
long อยู่ในกรอบของแถวๆนี้นะครับ
อือฮึ ค่ะ
แปดแปดศูนย์เก้าร้อยเลยแถวนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนทองคำก็ย่อๆลงมาแล้วนะครับ
ค่ะย่อลงเนาะ อ๋อ ได้ค่ะ
โอเคนะครับ
โอเคค่ะพี่นิพนธ์ขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ